สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room วันนี้พบกับผมพี่มิก บอกตรงๆว่ารู้สึกเหมือนเพิ่งจัดกิจกรรมฉลองครบรอบยอดติดตาม ห้าหมื่น คนไปเมื่อวานนี้เองนะครับ ตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามของช่อง The Game Room ของเราเนี่ยก็มีถึง สองแสน คนแล้วนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยจะจัด สอง กิจกรรมพร้อมกันเลยสำหรับแฟนเกม League of Legends และแฟนเกม Monster Hunter ถ้าเกิดใครสงสัยว่าพี่แม็กไปไหนนะครับ วันนี้พี่แม็กไม่สบายนะฮะ ดังนั้นผมก็รับบทออกรายการคนเดียวนะฮะ เดี๋ยวพี่แม็กเนี่ยค่อยเจอวันที่ประกาศรางวัลละกัน มาเริ่มที่ฝั่งของ League of Legends กันก่อนเลยสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมการออกแบบ skin ที่คุณอยากให้มีในเกม ถ้าเกิดใครติดตามช่อง The Game Room มานานแล้วเนี่ยก็อาจจะเคยเล่นกิจกรรมนี้ไปแล้วนะครับ ก็กติกาง่ายๆเลยนะฮะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยออกแบบ skin ให้กับแชมเปี้ยนตัวไหนก็ได้ในเกม League of Legends นอกจากตัวของ skin แล้วเนี่ยก็อย่าลืมออกแบบเอฟเฟกต์ต่างๆสำหรับ skill ของแชมเปี้ยนตัวนั้นด้วย หรืออาจจะบอกท่า recall มาไว้ด้วยก็ได้สำหรับการตัดสินเนี่ยเราไม่ได้ตัดสินที่ความสวยงามนะฮะ เราเน้นที่ไอเดียนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีไอเดียอะไรเนี่ยก็เขียนประกอบมาในภาพหรือว่าวาดมาให้ดูเลยก็ได้นะฮะ โดยเราจะเปิดรับผลงานผ่านทางหน้าเพจ Facebook ของ The Game Room สำหรับกิจกรรมนี้จะไม่จำกัดเทคนิคนะครับ ใช้เทคนิคที่ชอบได้เลย ไม่ว่าจะวาดลงกระดาษวาดในคอมจะใช้กระดาษ เอ สี่ กระดาษลายเส้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าสำหรับรางวัลเนี่ยจะมีอยู่ สาม รางวัลด้วยกัน ซึ่งจะไม่ได้แบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง รางวัลที่สามนะครับ คือใครชนะคนแรกเนี่ยก็ให้เลือกเลยว่าอยากได้ชิ้นไหน แล้วก็อันดับที่สองก็เลือกต่อไป ที่ทำแบบนี้เนี่ยเผื่อว่าคนที่ชนะรางวัลที่หนึ่งอาจจะไม่ได้ชอบรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับ ก็เลยให้เลือกตามใจชอบเลยละกันสำหรับรางวัลชิ้นแรกก็คือ figure ของแชมเปี้ยนในเกม Tryndamere The Barbarian King สำหรับ figure ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่เคยแกะออกมาจากกล่องเลยนะครับ ตั้งแต่ได้มาเก็บไว้ในตู้รักษามาอย่างดีเพื่อกิจกรรมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับรางวัลอีกชิ้นก็คือหมอน Hextech สุดนุ่มนิ่ม ไม่ว่าจะเอาไปหนุนหรือเอาไปเตะเล่นเป็นฟุตบอลก็ทำได้นะครับ ผมมีอยู่อันนึงที่บ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยขนแมวแล้ว แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ อันที่เอามาแจกเนี่ยยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะครับ ไม่มีขนแมวแน่นอนสำหรับรางวัลชิ้นถัดมาเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นชุดนะครับ เพราะว่ามีหลายชิ้นเลย ประกอบไปด้วยตุ๊กตาเอาไว้บีบแก้เครียดสองตัว ได้แก่โสมของเมาไข่และมีดของบาท แล้วก็ตามด้วยพวงกุญแจบอร์ดสองอัน และพวงกุญแจ mastery เอาไว้กดโชว์เทพให้คนหัวร้อน รู้สึกน้อยไปหน่อยนะเนี่ย แถมให้อีกอันละกัน ของสุดแร่ไพ่ Twisted Fate ที่มีแจกในงานฉลองครบรอบ League of Legends สาม ปีไทยแลนด์ สามหรือสี่ ปีจำไม่ได้น่าจะปีที่สามนะครับ ถ้าจำไม่ผิด และนั่นก็จะเป็นรางวัลทั้ง สาม ชิ้นนะครับสำหรับ สาม skin ที่ถูกใจกรรมการนั่นก็คือพี่มิกกับพี่แม็กมากที่สุดนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีรางวัลชมเชยด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าหาโค้ดพวก skin พวก item ที่แจกในเกมได้เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาแจกเป็นรางวัลชมเชยด้วยละกัน ทีนี้เราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับแฟนเกม Monster Hunter กันบ้าง ถึงเราจะบอกว่าสามารถส่งผลงานได้ชิ้นเดียวสำหรับกิจกรรมหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกเลยว่าเล่นทั้งสองกิจกรรมไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นแฟน L แล้วก็เป็นแฟนมอนฮันด้วยเนี่ย เล่นสองกิจกรรมเลยก็ได้ไม่ว่ากัน สำหรับกิจกรรมของชาวมอนฮันก็คล้ายๆกันเลย ให้ออกแบบ monster ที่คุณอยากให้มีในเกม Monster Hunter ให้คุณวาดหน้าตาของ monster จะเป็นมังกรจะเป็นงูเป็นกบวาดขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนอธิบายไว้ด้วยว่ามันมีความสามารถพิเศษอะไร ต้องขอย้ำอีกทีว่าเราไม่ได้เน้นคนที่วาดสวยสุดชนะนะครับ เราเน้นคนที่มีไอเดียที่น่าสนใจที่สุด ดังนั้นถ้าเกิดคุณวาด monster มาสวยๆอย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่เขียนอธิบายเลยว่ามันทำอะไรได้เนี่ยพวกผมก็เอาอะไรไปตัดสินไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่กลับกันถ้าเกิดอาจจะวาดไม่สวยนัก แต่ว่าเขียนไอเดียมาว่าเฮ้ย monster ตัวนี้มันใช้ท่าโจมตีแบบนี้ มันกินอย่างนี้มันนอนอย่างนี้เอออันเนี้ยค่อยมีอะไรให้น่าสนใจแล้วก็เอามาตัดสินคะแนนได้ง่ายขึ้นนะครับ เทคนิคก็ไม่จำกัดเหมือนเดิมนะครับ จะใช้อะไรก็ได้ ขออย่างเดียวอย่าไปก๊อปรูปของคนอื่นมาใช้อ้างเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้ตัดสิทธิ์ทันที สำหรับรางวัลทั้งสามชิ้น มาเริ่มที่ชิ้นแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือ figure ของบาคิดิออสมังกรหมัดระเบิด ซึ่งโมเดลตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ ตัวเท่าฝ่ามือเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อยพื้นระเบิดพร้อมกับเมือกด้วยนะฮะ รางวัลชิ้นต่อมาก็คือ figure ของเปาลูมูกระสอบทรายบินได้ monster สุดคิคุจาก Monster Hunter World นั่นเอง สำหรับรางวัลชิ้นสุดท้ายก็คือ figure ของ ดูลัมโบลอสหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบกว่าก็คือโดโบเบรกนะครับผมอันนี้เนี่ยอุ้ยทำไมมันตัวเล็กจังเลยนะครับโอ้โหตัวเท่าเนี่ยนิ้วก้อยนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นรูปจาก Google ครับของผมนี่อันเท่ามือครับอย่างใหญ่ อยากจะบอกเลยว่าใครได้ชิ้นนี้ไปเนี่ยอยากจะขอเก็บค่าส่งเพิ่มเหลือเกินนะครับน่าจะเสียค่าส่งมากนะฮะหนักขนาดนี้ แน่นอนว่ารางวัลทั้งสามชิ้นเนี่ยคนที่ชนะอันดับที่หนึ่งก็จะได้เลือกก่อนว่าอยากได้ชิ้นไหนนะครับและนั่นนะครับก็จะเป็นรางวัลและก็กิจกรรมทั้งหมดที่จะมีมาเสนอนะครับโดยจะปิดหมดเขตรับผลงานวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับให้เวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็มๆในการออกแบบสำหรับทั้งสองกิจกรรมเลย นอกจากนั้นเนี่ยมีคนเสนอไอเดียเข้ามาว่าหลังจากจบกิจกรรมเนี่ยอยากให้เอา skin แล้วก็ monster ที่ทุกคนออกแบบเนี่ยเอามาทำเป็นวิดีโอ showcase อีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวตอนจบกิจกรรมเนี่ยผมก็จะทำวิดีโอรวบรวมนะครับดีไซน์ทั้ง monster แล้วก็ skin ที่ท่านผู้ชมออกแบบมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเอามาคุยกันว่าของแต่ละคนเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้าง สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ก็อยากให้ได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมเนี่ยเป็นคนชอบกิจกรรมแบบนี้มากเลยนะฮะพวกออกแบบอะไรเนี่ยเพราะว่าได้มาเห็นไอเดียการออกแบบ skin แล้วก็ monster เนี่ยซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบออกแบบเหมือนกันนะครับก็อยากจะเห็นของเพื่อนๆด้วยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์ของกิจกรรมไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถส่งผลงานได้ในคอมเมนต์ของโพสต์นั้นๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์โพสต์นั้นด้วยนะฮะ แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นคอมเมนต์ คิว แอนด์ เอ ไว้ในโพสต์เหล่านั้นนะครับ ถ้าเกิดสงสัยว่าทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ได้ไหมก็ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทยอยตอบนะฮะ แต่ว่าช่วยอ่านก่อนนะครับ อย่าเพิ่งถามเผื่อว่ามันมีคนที่ถามคำถามที่คุณอยากรู้อยู่แล้วนะครับ คอมเมนต์มันจะได้ไม่สแปมเกินไปนั่นเอง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้ง ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในตอนจัดกิจกรรมยอดติดตามครบ ห้าแสน นะครับ หรืออาจจะครบล้านหนึ่งเลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ up scale รางวัลไปตามยอดผู้ติดตามแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะมาเล่นกันเยอะๆนะฮะ อ้าว ปิดวิดีโอได้แล้วครับ ไม่ใช่เวลาแล้วฮะ ถึงเวลาออกแบบได้แล้ว บ๊ายบาย